สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าป่าครับ มื้อนี้หาเห็ด หาเห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะ มากับศรีภรรยาคือเก่าครับ สิหมานบ่มื้อนี้ สิหมานบ่ มันอยู่แบบ มันบ่ได้ค่อยอยู่เป็นกลุ่มคือหม่องอื่นเขาดอกครับ แต่เห็ดเผาะนี่มันอ่อน เห็ดเผาะน้อยอ่อน ใส่เบิ่งเพิ่น เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ นี่ เป็นเห็ดเผาะน้อยๆแบบนี้ครับนี่ แซ่บครับ เห็ดเผาะโคกนี่ ไปครับ สิพาไปหาครับ มันอยู่กันจะใดเนาะ ไปเบิ่ง นี่พี่น้อง พ้อแล้วหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง นี่ นี่พี่น้อง เห็นนะครับ นี่ มันบ่ค่อยอยู่เป็นกลุ่มหรอกครับ มันจะอยู่เป็นหน่วย เป็นหน่วย นี่ ไหน นี่พี่น้อง <laughs> มันสิแนมเห็นขาวๆ อุกลูกจังซี่เลยครับ นี่ สองหน่วยแล้ว ไปพี่น้อง หาต่อไปเบิ่ง อยู่หม่องใดมันก็สิอยู่หม่องนั้นละ หาไปเรื่อยๆ เฮ้ย พู้น นั่น โอ้ แม่ใหญ่ตาดีเว้ย นี่ขึ้นขาวๆสิเลยแหละครับ เห็ดเผาะ มันถืกฝนพี่น้อง ฝนตกลงใส่มัน มันก็เห็นหัวขาวๆไว้เลยครับ ไปครับ หาเบิ่งอีกครับ ครับผม ช่วงนี้แถวใดออกแน่เนาะครับ เห็ดเผาะ อยู่บ้านก็เพิ่งออกแล้วครับ เห็ดเผาะ เห็ดไข่ เห็ดอิหยังก็ยังบ่ทันได้ออกดอกครับตอนนี้ สิหาสิยากๆแน่ แถวใดออกแน่ก็เม้นบอกกันแหน่เด้อครับ มาแบบบ่ได้ตั้งใจมาพี่น้องเอ้ย ยุงหลายคัก ใส่ก็ใส่กางเกงขาสั้นมานี่ เกงขาสั้น เสื้อแขนสั้นพี่น้อง สู้ยุงบ่ได้ครับ ได้พอแกงอยู่ดอกครับ เดี๋ยวพุ้นละ ถ้าไปเบิ่งผลงานรวมๆกันอยู่เฮือนพุ้นแหละครับพี่น้อง <coughs> โอ้ย ยุง ยุงหลายอีหลีครับ เป็นตาหน่าย หม่องใดหาแบบใด ได้หลายได้น้อย หม่องใดออกแหน่ก็อย่าลืมเม้นบอกกันแหน่เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆ ช่องนี้ จะได้เฮ็ดคลิปหานั่นหานี่พี่น้องเบิ่งอีกต่อไป คือจะได้เมือเฮือนก่อนเลยครับนี่ เอ้ย คักโพดพี่น้องเอ้ย ยุง <laughs> สู้บ่ไหวครับ ยุงหลายอีหลี มาฮอดรถแล้วพี่น้อง พู้น สีพระเย ผมขี่คันพู้นมา <laughs> เวฟ 125 ผมขี่ห้างผมมาครับนี่ ไปครับพี่น้อง กลับเฮือนไปเบิ่งผลงานรวมๆ กันครับ นี่ครับ ผลงานรวมๆ ของเฮามื้อนี้ พอได้แกงอยู่พี่น้อง เห็ดเผาะกำลังงามๆ นะครับ กำลังอ่อนๆ พอดีเลย แจ๋ว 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 ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับเด้อ เจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ